สวัสดีค่ะ มาดูวิธีสรงน้ำพระที่บ้าน อัญเชิญพระพุทธรูปจากหิ้งมาทำความสะอาดโดยตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวขอขมาดังนี้ค่ะ ที่ 2ทำความสะอาดพระพุทธรูปควรใช้ฟองน้ำหรือผ้าใหม่ชุบน้ำหมาดๆเช็ดทำความสะอาดฝุ่นที่พระพุทธรูปอย่างเบามือ เมื่อทำความสะอาดพระพุทธรูปเสร็จแล้วให้เตรียมอุปกรณ์สรงน้ำพระดังนี้ค่ะ พานหรือว่าถาดรอง ดอกไม้กลิ่นหอม พวงมาลัยน้ำอบน้ำปรุง ขันเล็กๆสำหรับสรงน้ำพระ อัญเชิญพระพุทธรูปมาไว้บนโต๊ะโดยวางบนพานหรือว่าถาดรอง เตรียมขันน้ำใส่น้ำให้พร้อม น้ำที่จะใช้สรงพระพุทธรูปควรเป็นน้ำสะอาด เตรียมน้ำโรยกลีบดอกไม้ แล้วใส่น้ำอบลงไปในขัน แล้วเริ่มสรงน้ำได้เลยค่ะ บทสวดอธิษฐานก่อนสรงน้ำพระ เมื่อถึงเวลาสรงน้ำพระให้เริ่มตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า อิมินา สิญจะเนเมวะ โลโค โสโก อุปัตวะโท นิพพันตุ สัพพะโสเอเต สุขีโหตุ นิรันตรัง หลังจากสรงน้ำพระแล้วลูกหลานก็มักจะรดน้ำดำหัว กราบ ขอขมาล้างเท้าให้กับบิดามารดา เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต